สำหรับข้อที่ 7 นี้เป็นข้อสอบแข่งขันสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้จุด A B C D E F มีพิกัดดังนี้ จุด A ก็อยู่ควอดแดนที่ 1 คู่อันดับ 3 4 B ก็ 1 2 ควอดแดน1 จุด C ก็ 4 2 ควอดแดน1เช่นเดียวกัน จุด D นี่ลบ2กับ7อยู่ควอดแดนที่2 E นี่ลบ4กับ5ควอดแดน2 F ลบ1กับ5ก็ควอดแดน2บอกว่าถ้ารูปสามเหลี่ยม DEF ได้จากการเลื่อนขนานรูปสามเหลี่ยม ABC แล้วจงบอกทิศทางและหาระยะทางของการเลื่อนขนานนี้อย่างชัดเจน ครับในข้อนี้ นักเรียนก็เขียน รูปต้นแบบกับภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานก่อนรูปต้นแบบก็คือ ABC ภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานก็ DEF จัดการวาดรูปเลย ก็ วาด ค่อนข้างไปทางควอดแดน1กับ2นะครับนักเรียน แกน y นี่แกน x ตัดกันที่ origin จุด A ชื่อ 3 4 ก็ 1 2 3 แล้วก็ขึ้นไปตามแนวแกน y 4 1 2 3 4เนี่ย ตรงนี้แหละครับคือจุด A เนี่ยจุด A จุด A ชื่อ 3 4 ต่อไปจุด B ชื่อ 1 2 x 1 y 2นี่คือจุด B จุด B อยู่ตรงนี้นะครับ จุด B ชื่อ x 1 y 2จุด C ชื่อ 4 2 3 แล้วก็ 4 2 ขึ้นบน นี่คือจุด C แล้วก็คู่อันดับ 4 2 สามเหลี่ยม ABC ก็ลากเส้นเลย อันนี้ก็คือรูปต้นแบบ ต่อไป เขาบอกว่า DEF นี่เป็น ภาพที่เกิดจากการเลื่อนขนาน DEF D ก็คือลบ2กับ7ลบ2กับ7ก็1 2ตรงนี้ขึ้นไป4แล้วก็5 6 7เนี่ยก็ประมาณตรงนี้นี่ลบ2กับ7นี่คือจุด D จุด D ชื่อ ลบ2กับ7ต่อไปจุด E ชื่อลบ4กับ5ก็3 4แล้วก็5ก็ขึ้นไปอีก1ตรงนี้ นี่แหละครับตัวนี้คือจุด E จุด E จุด E ชื่อลบ4กับ5ส่วนจุด F นี่ลบ1กับ5ลบ1กับ5ก็ประมาณตรงนี้ นี่คือจุด F ลบ1กับ5ก็ลากเส้น ก็ได้สามเหลี่ยม DEF อันนี้เป็นภาพที่เกิดจากการเลื่อนขนาน BC ABC นะครับไปที่ DEF คราวนี้โจทย์ถามว่า จงบอกทิศทางและหาระยะทางของการเลื่อนขนานนี้อย่างชัดเจน ในชั้นเราตอนนี้ หาระยะทางก็คือบอกว่าไปทางซ้ายไปทางขวาขึ้นบนลงล่างเท่านั้นก็ใช้ได้แล้ว ส่วนจะหาระยะทางกันจริงๆต้องใช้ความรู้เทอมต่อไป นะใช้ความรู้เทอมต่อไปเราก็ลากเส้นจากที่จุดสมในเลยจุดสมในก็คือจุด A เนี่ย จุด A นี้มันเลื่อนขนานไปหาจุด D เนี่ยจุด A เลื่อนขนานไปหาจุด D นี่แหละครับตัวนี้คือเวกเตอร์ นี่เวกเตอร์ก็คือเวกเตอร์ AD นั่นเองเพราะฉะนั้น การเลื่อนขนาน ในข้อนี้ก็บอกว่าเป็นการเลื่อนขนาน เป็นการเลื่อนขนานนะครับเป็นการ เลื่อนขนาน โดยใช้เวกเตอร์เนี่ยเวกเตอร์ AD นั่นเอง AD คราวนี้พอเวกเตอร์ AD เนี่ย ตัวเวกเตอร์ AD ตัวนี้เราก็บรรยายเลยว่ามันไปยังไงนะครับไปยังไงเขาบอกให้บอกอย่างชัดเจนนะ เป็นการหาระยะทางไปในตัวด้วยก็คือ ตรงนี้มันเลข4มันก็ขึ้นเนี่ยต้องลากเส้นให้ขนานกับแกน y ผ่านจุด A พอลากเส้นขนานแกน y ผ่านจุด A ต่อไปก็ลากเส้นขนานแกน x ผ่านจุด D เนี่ยผ่านจุด D แล้วมาตัดกันที่ไหนก็ตรงนั้นก็เป็นมุมฉาก นั่นก็แปลว่า เวกเตอร์ AD นี้ก็คือ ขึ้นไปข้างบนกี่หน่วยครับเนี่ยก็ขึ้นไปข้างบนตรงนี้แค่นี้4ขึ้นไปถึงนี่เนี่ยมัน7เนี่ยแนวนี้7เพราะฉะนั้นก็ขึ้นไปข้างบน3หน่วย นะ ไป ด้าน บน 3 หน่วยนักเรียน แล้วไปทางซ้ายไปทางซ้ายอีกเท่าไหร่ไปทางซ้ายก็ตรงนี้3 3ก็ห่างจากตรงนี้3แล้วตรงนี้ไป2เพราะฉะนั้นไปทางซ้าย5หน่วย ไปทางซ้าย ไปทางซ้าย5หน่วย นะครับ ก็มาเขียนบรรยายเลย โดยใช้เวกเตอร์ AB ซึ่ง มีขนาด และ ทิศทาง ดังนี้ นะ ไป ด้านบนไปด้านบนลูกไปด้านบน3หน่วย และ ไปทาง ซ้าย5หน่วย อันนี้ก็เป็นการบรรยายอย่างชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตามและสมัครเรียนคณิตออนไลน์เพียงวิดีโอละ50 บาทได้ที่ kanid.net แล้วเจอกัน